ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับนาฬิกาแขวน ตุ๊กตาหมุนได้นะครับมีเสียงเพลงนะครับ วินเทจมาจากประเทศญี่ปุ่นอีกเครื่องหนึ่งนะครับตัวนี้อีกเรือนหนึ่งนะครับ CITIZEN 4MN411-N นะครับตัวนี้เป็นนาฬิการะบบ auto นะครับ ใส่ถ่านนะครับตัวนี้นะครับเป็น automatic ตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับแต่ว่าบ้านเรามันไม่มีคลื่นนะครับไม่มีคลื่นเราก็ตั้งมือได้นะครับเป็นเรดิโอนะครับนี่ครับพอถึงเวลาจะ6 โมงเขาจะตีแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ พอใกล้เวลา6 โมงเขาก็จะตีเลยนะครับนาทีหนึ่งเข้า6 โมง 1 นาทีนะครับ เป็นตุ๊กตาหมุนได้นะครับตีเป็นเสียงเพลงไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับสวยงามครับถ้ากลางคืน หรือมืดกว่านี้ก็จะเห็นแสงไฟสวยๆนะครับนะฮะ นี่นะครับ เขาก็จะตีทุกๆ1 ชั่วโมงนะครับแต่พอตอนกลางคืนนะครับเขาก็จะไม่ตีนะครับเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์แสงอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถปรับความแรงได้นะครับเอาเสียง เบาได้ดังได้แรงได้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับความสูง41เซนติเมตรนะครับกว้าง31เซนติเมตร นะครับหนา8เซนติเมตรนะครับงานวินเทจตัวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า20ปีนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า20ปีสภาพสวยนะครับถือว่าสภาพสวยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นลำโพงนะครับตัวนี้ใช้ถ่านนะครับก้อนใหญ่นะครับ3ก้อนนะครับเดี๋ยวเปิดลังถ่านให้ดู ลังถ่านนี่สวยนะครับไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ่านก้อนใหญ่3ก้อนนะครับก็อยู่ได้นานนะครับคิดว่านะครับไม่น่าจะหมดเร็วนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาดีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นลำโพงทางนี้ก็จะเป็นแบบปิดเปิดเสียงได้ครับเราไม่ต้องการเสียงเราก็ปิดลงมานะครับแล้วก็เสียงเบาแรงปรับได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดตั้งเวลานะครับตั้งเวลาได้นะครับสภาพถือว่าสวยนะครับแขวนนะครับตัวนี้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับดูใหม่ทีนึงนะครับเสียงเพลงเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับกลางคืนก็จะมีเป็นพลายน้ำนะครับพลายน้ำต่างๆนะครับ สวยงามครับนะฮะแปลกตานะครับแขวนโชว์ในห้อง รับแขกห้องฟังเพลงของท่านร้านกาแฟนะครับต่างๆร้านอาหารอยากจะโชว์ได้เลยนะครับตัวนี้ นักสะสมนักเล่นนาฬิกาก็อย่าพลาดนะครับของดีๆนานๆก็มาสักเครื่องหนึ่งนะครับมาสักเรือนหนึ่งเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับสามารถกดเป็นเสียงเพลงได้นะครับ นี่ครับ เขาก็จะเปลี่ยนเสียงเพลงไปเรื่อยๆนะครับทั้งวันนะครับ ครับนี่ครับเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ พอถึงเวลามืดพอมืดนะครับเขาก็จะไม่ตีแล้วครับเขาก็จะหยุดเลย พอมืดสนิทนะครับ เข็ม วินาทีจะหยุดเดินนะครับ แต่นาฬิกาจะเดินอยู่นะครับ เพราะว่าเพื่อต้องการความเงียบนะครับ เพื่อต้องการความเงียบในตอนกลางคืน พอตื่นเช้ามามีแสงปุ๊บใช่ไหมครับเขาก็จะเดินตามปกติ แล้วก็จะมีเสียงเพลงตามปกติ ถ้าเราเปิดเอาไว้นะครับ ก็จะมีทุกๆ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่น่าสนใจอยู่เรือนหนึ่งนะครับ เป็นระบบนะครับ Radio Controller แต่ว่าเราตั้งมือได้นะครับ เพราะว่าบ้านเราไม่มีการปล่อยคลื่นวิทยุมาตั้งนาฬิกานะครับ เราสามารถตั้งด้วยมือได้นะครับ รุ่นนี้นะครับโอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สวยๆครับ ขอบคุณมากครับ